สวัสดีค่ะ พบกับกับข้าวบ้านเราอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้มีเมนูไก่ผัดพริกเสฉวนนะคะ ซึ่งวันนี้กับข้าวบ้านเราเลือกอกไก่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ เราได้อกไก่มาเราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้เราจะไม่เอาหนังค่ะ จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นพอดีคำนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงของอกไก่ผัดพริกเสฉวนว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีอกไก่ ต้นหอม ซีอิ๊วขาว พริกเผาเสฉวน พริกแห้ง เกลือแล้วก็น้ำตาล น้ำมันงา ขิงสับ กระเทียมสับ แล้วก็ซวงเจี๋ยหรือพริกหอมนะคะ ต่อไปเราจะหมักไก่ก่อนนะคะ เราก็จะใส่พริกไทยตามชอบเลยนะคะ พอใส่พริกไทยเสร็จแล้วเราก็จะใส่แป้งมันค่ะ เสร็จแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันงาค่ะ และก็เหล้าจีนค่ะ จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้แป้งมันละลายดี ให้แป้งมันเคลือบกับเนื้อไก่ของเราให้ทั่วถึงเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ 15 นาทีค่ะ พอครบ 15 นาทีเราก็จะนำไก่ที่เราหมักไว้มาทอดนะคะ วันนี้เราจะทอด 2 รอบ รอบแรกเราจะทอดแค่ให้มีความเหลืองแค่นั้นนะคะ เราจะไม่ทอดนานเพราะจะทำให้ไก่แข็งนะคะ พอเราทอดเสร็จแล้วก็จะพักไว้แป๊บหนึ่งให้มันคลายความร้อนลง เสร็จแล้วเราก็จะนำมาทอดด้วยไฟแรงประมาณ 3 นาทีนะคะ ทอดรอบนี้จะทำให้ไก่สุกแล้วก็เหลืองกรอบค่ะ ต่อไปจะเป็นการผัดนะคะ ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนก็ใส่ซวงเจี๋ยหรือพริกหอมลงไปผัดให้หอมเลย พอหอมดีแล้วเราก็จะใส่กระเทียม ขิงสับลงไปผัดให้หอมแล้วก็พริกแห้งนะคะ ผัดทุกอย่างให้หอมดีค่ะ กลิ่นหอมมากๆ จากนั้นเราก็จะใส่ไก่ที่เราทอดไว้ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึง จากนั้นเราก็จะปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยพริกเผาเสฉวนค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลและก็เกลือค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ ผัดให้นานหน่อย มันจะได้คลุกเคล้าให้ทั่วถึง พอคลุกเคล้าเสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำมันงาเป็นขั้นตอนสุดท้าย พอใส่น้ำมันงาเสร็จแล้วเราก็จะโรยหน้าด้วยต้นหอมนิดนึงนะคะ พอโรยหน้าด้วยต้นหอมเสร็จแล้วเราก็เตรียมจัดจานเลยค่ะ ไก่ผัดพริกเสฉวนของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ขั้นตอนไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ กลิ่นหอมมากๆ อร่อยด้วยค่ะ จากนั้นเราก็ตกแต่งด้วยพริกอีกรอบนึงแล้วก็ต้นหอมค่ะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ